เราต้องติดต่อสามธนาคารเดี๋ยวอะ
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เรากลับอยู่ใน
คือเราต้องดูว่ามันมันไปทางไหนไง
Minecraft Survival สองพันยี่สิบสี่ซีซั่นเจ็ด part ที่หกสิบเจ็ดนะครับ
ถ้าถ้าของใช้ได้น่าจะเป็น error ระหว่างทางคิดว่า
อี พี นี้ผมไม่อยากจะใช้คำนี้มากเท่าไหร่เลย เพราะว่าตอนแรกคิดไว้ว่าจะเกินหนึ่งร้อย part ด้วยซ้ำแต่ที่คิดไว้คือใช้จบสิ้นปีนี้ใช่ไหมแต่ผมจะต้องจบสักก่อนอีกแล้วนะครับผม
ก็ปกติอันคือมันก็ ช้าสุดนั้นก็คือที่โบเคยเจอที่แบบก่อนก่อนไอ้เรื่องเนี้ยนะ มันก็ประมาณสิบห้านาทีเองอะลี่
จบอี พี หกสิบเจ็ดคืออี
แต่พอมาเจอออมสินวันวันนั้นอ่ะ
พีนี้นะครับผมเป็นอีพีที่
คือมันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย โบไปถึงธนาคารคือให้ที่ร้านเขาเช็คไงให้เขาเช็ค statement
คือผมคิดไว้แล้วครับผมว่าเราจะต้องจบซีรีส์นี้เพราะเนื่องจากว่า
เขาก็ไปเช็ค statement ให้เลยนะ เขาก็ไปเช็ค statement ให้ก็คือเงินเขาก็ออกเรียบร้อย
คือวิวมันน้อยก็จริงแหละ แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องวิวแล้วอันเนี้ย
ทีนี้มันค้างอยู่ที่ปลายทางโบก็กำลังไปออมสินนั่งกดบัตรคิวในออมสินเรียบร้อยเลยลี่
มันเกี่ยวกับความแบบเขาเรียกอะไรความเบื่อไอสถานที่ที่เนี้ย
มันตึ้งเงินเข้าบัญชีมา
แล้วผมไม่รู้ผมเข้าเกม Minecraft มาผมจะเข้ามาทำอะไรไง
เออดีนะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงทั้งหมดอะ
เพราะมันเจอแต่ของเดิมๆแล้วนะครับผมเริ่มเบื่อแล้วอ่ะก็เลย
อย่างช้าเลย นั่นแหละลองลองดูเพราะของเรียนถ้าโอนบัญชีตัวเองนั้นมันไม่ค่อยน่าห่วง
จบดีกว่านะครับผมสำหรับ part นี้เนาะ
คือมันตามง่ายมันไม่เหมือนแบบว่าโอนไปให้บัญชีอื่นเงี้ยไม่งั้นนั้น
โอ้โหถอดเสื้อไม่เป็นอะไรเลยครับผม
ไม่งั้นนั่นคือปวดหัวอีกต้องไปให้เขาไปโทรเขาเป็นคนโทรอีกอะประมาณนั้น
ซึ่งนั่นแหละครับผมเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการ
อืมได้ได้ลองเช็คดูนะ
พาทัวร์นะครับผมปกติผมจะ game mode พาทัวร์
จ้าจ้าจ้า
รอบรอบนี้เราจะใช้ Survival ในการพาทัวร์นะครับ
นี่เขาเรียกเงินอยู่ในอากาศ โอนเงินแล้วไม่เข้าบัญชี
มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม อือหืออย่ากระตุกอย่ากระตุก
นี่
มันก็ไม่แปลกพื้นที่นี้อ้าย
โอนเงินไม่ไม่เข้าปลายทางงั้น
อ้าว
สองบัญชีเพราะว่ามัน error กรุงไทยอะทั้งนั้นอะ
อืม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสถานที่แรกนะ ตั้งแต่ต้น ต้นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม สถานที่ตรงนี้เป็นหมู่บ้านนะครับผม เป็นหมู่บ้าน เอ่อ หมู่บ้านกลางทะเลทรายนะครับผม ซีซั่นนี้คือเราเริ่มต้นด้วยหมู่บ้านกลางทะเลทรายนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่า สุดยอดนะฮะ ซึ่งมันก็ผมก็ได้ตั้งถิ่นฐานไว้อยู่ใน episode ตรงนี้เลยนะครับผม กระโดดรอเรือทำไมเนี่ย ตรงนี้เลย เออ นะครับผม ซึ่งก็ มันก็ สวยอยู่แหละนะครับผม สำหรับพื้นที่ที่ผมใช้ในการ ทำตรงนี้นะครับผม ซึ่งผมอยู่ตั้งแต่พื้นที่นี้ตั้งแต่ episode ที่หนึ่งจนไปถึง เอ่อ หนึ่ง อุ้ย นานนะ หนึ่งถึงสามสิบเจ็ดนะครับผม ที่ผมได้ทำการอยู่ที่นี่เนาะ อู้ นานเหมือนกันนะพูดถึง ใน Nether ไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นขอไม่เข้านะ คันคอไปหนึ่ง อ่ะ ต่อมา ต่อมาตรงนี้นะครับผมเดินมาฝั่งซ้ายหน่อย เราจะเจอกับฟาร์มเหล็กมหัศจรรย์นะครับผมที่มัน แต่ก่อนมัน drop บล็อกเป็นบล็อกนะครับ เป็นบล็อกของมันเลย รอบนี้ drop เป็นเหล็กปกติแล้วนะครับผมก็คือหาย bug แล้วว่างั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันหาย bug จัง น่าเห็นไหมมันหายแล้วนะครับ คือมันมีช่วงหนึ่งที่มันเป็น bug เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน นั่นแหละ มันก็เป็นฟาร์มนิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรมากนะครับผม หลังจากนั้นเดินมา ตรงนี้ขึ้นบันไดไป เราจะเจอกับฟาร์ม sugar cane นะครับผม ซึ่งมันเป็นฟาร์ม sugar cane ขนาดย่อมๆ เล็กๆ ไม่ได้ทำให้มันใหญ่มาก ตอนแรกว่ากะจะทำไป แต่ว่าไม่ทันแล้วอะ นึกไม่ออกแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วอะซีรีส์เนี้ย ผมต้องจบสักก่อนอะดิ ซึ่งมันก็ เนี่ยมันก็ขนาดประมาณนี้นะครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะ โอ้โห บ้านหลังที่หนึ่งกับบ้านหลังที่สองผมอยู่ใกล้กันมากเลย เอ้ย อืม มาลงพอดีเป๊ะ ต่อไปนะครับผมเดินมาด้านซ้ายเนี่ย ตรงนี้จะเป็นประตู Nether นะครับผม ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ตรงนี้ครับเป็นฟาร์ม chorus fruit นะครับ ซึ่งฟาร์ม chorus fruit นี้ก็เอาไว้เก็บพวกผลผลิตอะไรต่างๆได้ อันนี้ผมไม่ได้เก็บแล้วนะ โยนทิ้งไปหมดแล้ว <laughs> นะครับผม ซึ่งเวลาเรากดนะครับผมน้ำมันก็จะออกมาอย่างนี้ แล้วพอเรากดอีกครั้งหนึ่งน้ำมันก็หยุดไหลนะครับผม มันก็ระบบกลไกประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวบ้านผมขอรีวิวท้ายสุดแล้วกันนะ จากนั้นเดินไปข้างหลังหน่อยครับผม เราจะเจอกับฟาร์มข้าวฉบับคนรวยนะครับผม แล้วก็ฟาร์มแตงโมเนาะ ซึ่งมันก็นั่นแหละครับผม เหมาะสำหรับคนเหงานะครับผม เอามาปลูกเล่นๆได้เนาะ อืม โอเค นั่นแหละ ตรงนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นฟาร์ม bamboo นะครับผม หรือฟาร์มไผ่นั่นแหละนะครับผม ผมก็ทำไว้เรื่อยๆนะ ซึ่งข้างในผมก็เพิ่งไปปรับเปลี่ยนมา ปกติเราจะใช้เป็นรางปกตินะครับผม อันนี้ผมจะใช้ power rail หมดเลยเนาะ ยกเว้นโค้ง โค้งที่เข้าแล้วก็ตรงไอ้ hopper นะครับผม ก็คือรถวิ่งไวมากแหละ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ขยายลงไปแล้วจาก part ที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เต็มกล่องหนึ่งละ hopper นี้ก็เต็มนะครับผม อันนี้ เอ เอฟ เค นะ คือผมทับเลนเขาเรียก random tick speed อะ อ่ะ นี่นะครับมันก็มาเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับผม ส่วนตรงนี้ครับเดินต่อมานะครับผมมันจะเป็นฟาร์มที่กระตุกที่สุดในเกมนี้ก็คือฟาร์มทองนะครับ ซีซั่นหน้าผมคิดไว้ว่าขอไม่ทำแล้วกันนะ เพราะมันใหญ่เกิน และอีกอย่างหนึ่งคือ มันกระตุกอะถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้งานก็มันมันแล้วก็เถอะ ถ้าสมมติกดปุ่มก็คือมันจะเป็นแบบ ประตูคือมันเปิดปิดนะครับผมคือประตูมันเปิดแบบว่า มาโดนลาวาจุดไฟไง อ่า มาโดนลาวาจุดไฟนะครับผม แต่ว่ามีไอ้เจ้า dispenser ตรงนู้นนะ dispenser หรือ dropper ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน มันเอาไว้ นั่นแหละนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นจุดฆ่านะครับผมซึ่งจุดฆ่าก็ ผมโละทิ้งไปแล้วอ่ะ มันกระตุกเกินนะครับผม นี่ ในนี้ก็มีพวกดาบทองเพียบนะครับผม นี่ อันนี้เต็มกล่องเลยเนาะ คือ เอ เอฟ เค แป๊บเดียวเองครับผม มันได้มาเต็มกล่องแล้ว เพราะว่ามันมันฟาร์มง่ายมาก หมายถึงดาบทองอะครับ เต็มกล่องเลย <laughs> แล้วก็สิ่งสุดท้ายในซีรีส์นี้นะครับผม เหลือสองสิ่งสุดท้ายนะฮะ เดินเข้ามาในบ้านนะผม บ้านหลังใหม่ ซ้ายมือนะครับผมจะเป็นฟาร์มเผาอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่ผมชอบที่สุดแล้ว เป็นประโยชน์สุดๆไปเลยนะครับผมนี่ ซึ่งกลไกในการทำลองย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะ ส่วนมันก็มันก็ใช้เผาได้นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้า Minecart เนี่ยมันเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์พวกวัตถุดิบวัตถุดิบที่เราจะเผานะครับผม แล้วมันก็จะมีกล่องไอ้กล่องด้านบนอันนี้อีกนะครับผม เอาไว้ใส่พวกเชื้อเพลิงนะครับผม ซึ่งกลไกของมัน เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังเองแล้วกัน
ถามว่าซื้อได้ไหมดูจากรูปอะ สองหมื่นสองพัน
อ่ะ นี่กลไกมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ขอไม่ลงรายละเอียดในการทำนะ เขาของเขาคือเขาจะใช้รางปกตินะครับผม ผมจะใช้เจ้าราง power rail เนาะ เพราะว่ามันเร็วดี อืม สมชื่อมันไหม power rail ซึ่งรายละเอียดมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมในการทำนะ สามารถทำได้เรื่อยๆนะฮะ ทำได้เยอะเลยแหละ หรือรางรถไฟปกติมันสิบคันมันก็มันก็เร็วแล้วนะ แต่พอสิบผมสร้างไว้สิบหกมันก็เริ่มไม่ไปแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น power rail แทนนะครับผม มันก็ตามนั้น ซึ่งเราก็จะต้องเอา redstone มาแปะข้างทางนะครับผม มันก็เป็นกลไกเล็กๆนะฮะ อ่ะ ทีนี้บ้านของเรานะครับผม บ้านหลังล่าสุดของเรา บ้านหลังที่สองนะครับผม บ้านหลังที่สองนี่คือไม่มีอะไรมากนะครับผม ตรงนี้เป็นจุดในการเก็บ อ๋อ มันมีที่หนึ่งนี่ ตรงนี้เป็นจุดในการเก็บเจ้าไข่มังกรนะครับผม เอาไว้โชว์เนาะ ตรงนี้เป็นจุดของเก็บของนะครับผม ซึ่งก็ไม่ได้ชั่วคราวครับตรงนี้ ไว้ถาวรเลย อืม ก็ไว้ถาวรเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็น ที่ลงเหมืองก็ ก็ไม่ต้องลงเนาะ เพราะว่ามัน ไม่เอาอะ ตรงนี้นะครับผมเป็นจุดที่เอาไว้เก็บพวก เอ่อ shulker box นะครับผม พวก เอ่อ stone cutter แล้วก็ anvil นะครับผม เก็บไว้ตรงนี้เลย เดินมาตรงนี้หน่อยครับผม กลางบ้าน ตรงนี้จะมีเตียงนอนเอาไว้นอนนะครับผม และตรง ตรงนู้นจะมีเจ้า smithing table นะครับ ส่วนตรงนี้จะมีเจ้าโต๊ะ enchant นะครับผม ซึ่งโต๊ะ enchant ก็ สามสิบ เลเวลเนาะ ผม enchant ไม่ดูไม่ได้ เพราะผม enchant หมดแล้ว อ่ะ สักหน่อย สักหน่อย enchant ให้ดูสักหน่อยนึง หาของก่อน ซิลทัช ไม่เอา ธนูดีกว่า ถ้างั้น ขอเรียน enchant ก่อนแล้วกัน อืม ไม่เอา อ๋อ นี่ซีรีอยู่นี่ โอ้โห สติไปหมดแล้วครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผม enchant ให้ดูแล้วกันนะครับ ลืม lapis lazuli ลืมได้อย่างไร โอเค โอเคครับ เอา lapis ใส่เข้าไป ปั๊บปั๊บ enchant มันก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับ เปลืองเลเวลเนี่ย <laughs> ก็จะได้
นั่งเฝ้าโต๊ะ
แป๊บหนึ่งนะ
ไหวไหว ไหว
นั่งฟังเพลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเจ็บไปมากกว่านี้
นั่งเฝ้าโต๊ะเลย แม่น้ำ ขอโทษค่ะ เลอะเทอะไปหมดเลย เราไปเต้นกับสองพระบาทแทนฉันไป ไปสิ
โอเคมาแล้ว เมื่อกี้หวัดกินครับผม เอเบน โอเค ต่อนะ ต่อไปนะครับผมขึ้นไปชั้นที่สองเนาะ ว้ายเดี๋ยว ชั้นที่สองคือเป็นจุดชมวิวนะครับผม เป็นชั้นดาดฟ้า เฮ้ย อย่าเพิ่งจาม
ที่นี่ไม่ได้เลย
นี่อันนี้เสร็จก่อน อย่าเพิ่ง
หรือทำเป็นแผน
นั่นแหละนะครับผม คือมันเป็นจุดนั่งชมวิวนะครับ แล้วก็
งานทำ
เป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับผม มันไม่มีอะไรเลยนะครับผม
ไม่มีใคร รู้คนอื่นเขา
นั่นแหละ มันไม่มีอะไรเลย
แน่นอนหลังจากที่เราเป็นคนโปรดคนใหม่ของใคร
ใช่ โอเค เดินตรงมาตรงนี้นิดหนึ่งครับ มีแสงสว่างพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ลงไป อ่ะ ไม่สว่างแล้ว
นางเอกในงานคืนนี้
ซึ่งลงมาด้านล่างนะครับผม มันจะเป็นห้องแลบนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่น่าเหมือนห้องแลบนะ
ทำตัวเป็นตัวตลกเสมอ ไม่อยากสู้ตัวประกอบ
เดินลงไปเลี้ยวนะครับผม ทางเข้ามันจะนานหน่อยนะ แล้วก็ลงบันได
ว่าเมือง
แล้วเดินมานะครับผม คือห้องแลบมันไม่มีอะไรเลยนะครับผม
กำลังจะ
เพราะว่าผมขี้เกียจสร้างจบ
แต่นี้
ตรงนี้ก็จะเป็นสูตรต่างๆนะครับผมที่ผมได้เขียนเอาไว้เนาะ นี่ เอช ทู ซี โอ ซี โอ
ได้เข้ามาเป็น
ซี โอสอง
คุณ
โอ สอง
ผู้ชื่อ
เอช ทู โอ
กับเด็กนั่นได้
เอช ซี ไอ อะไรเงี้ย ลองไปย้อนในดูในไลฟ์สดได้นะครับ
ดวงตาไม่น่าอิจฉา
โอเค สิ่งสุดท้าย เราจะพาไปที่ Stronghold ครับผม Stronghold นะครับผม
เอามันข่ม
ซีซั่นหน้าไม่เอาแล้วนะ ไม่ตกแต่ง Stronghold ละ โคตรเปลืองเวลาชีวิตเลยอะ ไม่แน่อยู่หรอก อาจจะทำก็ได้ ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าจะให้เลือกคู่
Stronghold ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม มันไม่ได้สวยขนาดนั้นอะ คือมัน
พี่เทียนก็ไม่มีอะไร
ไม่สวยเลยแหละ นะครับผม นี่ผมก็เอาไว้ให้มัน
อยาก
ดูดีนิดนึงอ่ะ อ่ะ แล้วก็สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับผม
คิดว่าเทียนชอบลูกสาวฉันคนนี้
เมื่อเข้ามาข้างในนะผมมันจะเป็นทางเล็กๆเดินก็เดินไปเลย
เป็นไงล่ะ เธอคิดว่าเทียน
ชึบ จึ๊บโอเค
ฉันมองเทียนไม่มีเกรด
อ่ะเดินมาตรงนี้นะครับผม เดินมาที่ขวามือนะ เราจะเจอกับใบไม้นะครับผม ก็ให้เราทำการเดินไปเลย ทีนี้ก็จะเจอสิ่งที่ผมทำไว้สิ่งสุดท้าย อันนี้คือสิ่งสุดท้ายของซีรีส์แล้วนะ
คงกลับจริงจังแค่ไหนแล้วเพคะ
ก็รู้ๆกันอยู่ครับผมว่ามันก็คือ
ให้ฉันพิสูจน์ให้ดู
ใช่ มันคือฟาร์ม Enderman นะครับ
ที่คน
<coughs> เสียงหาย
เบียดเบียดฉันมักยาก
ฟาร์ม Enderman ก็นั่นแหละครับ ปั๊มของได้นะครับ แป๊บนึง
วางแผนทุกอย่างไว้หมดแล้ว
อ่า เนี่ย มันก็ปั๊มของได้ นะครับผม ผมก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค ไม่มีเวลา นั่นแหละนะครับผม โอ้ จักกระตุก อ้าว หายละ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานต้อนรับ
นั่นแหละนะครับผม มันก็ไม่มีอะไรมากสำหรับซีรีส์นี้ เพราะผมไม่ได้เน้นให้มันสร้างอะไรเยอะแยะนะครับผม ซีซั่นหน้าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะฮะ
หนึ่ง
คือ ไม่ได้อยากจะสร้างอะไรที่มันทำให้กระตุกนะ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่แล้ว ซึ่งในซีซั่นหน้าเดี๋ยวผมอาจจะเอา multi มาก่อนเลยนะ ไม่ต้องมานั่งหาละนะครับผมมันเสียเวลา อ่า ลืม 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 ตรงนี้เป็นฟาร์มต้นไม้นะครับผม ก็ ก็ปลูกต้นไม้ไปนั่นแหละ ปลูกต้นไม้เรื่อยๆนะครับผม นี่เป็นต้นล่าสุดนะครับ ต้น Pale Garden นะครับ Essential ทำงานยังไง ยัง ไม่ต้องแล้วกันเนาะ นั่นแหละ สำหรับซีรีส์นี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เฮ้ย ถึงเวลาพูดคำนี้แล้วสินะ ก็เอาเลยครับผมก็ขออันเดี๋ยวๆแล้วผมก็ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากที่เข้ามารับชมและชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วย เจอกันใหม่ในซีซั่นแปดเป็นซีซั่นย่อยลงไปอีกนะครับผมและน่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้ว เพราะว่ามันมันจะจบปีแล้ว ซีซั่นนี้ผมสังเกตได้เลยว่าเริ่มได้ไม่นานหนึ่งเริ่มยี่สิบหก สิบเอ็ด ยี่สิบหก เดือนสิบเอ็ด นี่มาจบวันที่เก้าเดือนสิบสอง สัปดาห์หนึ่งเองมั้งหกสิบกว่า part แล้วผมเบื่อ <laughs> โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บาย